สวัสดีครับเพื่อนๆก็ออกมาโอดโอยแล้วนะครับแหมบอกว่าไม่ได้พูดนะครับว่าลาวเนี่ยไม่ต้องการนักท่องเที่ยวไทยนะครับ <laughs> หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำแหมเป็นถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในสปปลาวนะครับแหมน่าจะรู้นะครับว่าคำพูดเป็นนายร่างกายเป็นบ่าวนะครับบอกตรงๆนะครับแหมพูดออกมายังไงคุณก็ต้องรับผิดชอบความกรรมคำพูดเหล่านั้นนะครับและก็ผลที่จะตามมาต่างๆนะครับแหมอายุก็เยอะมากแล้วนะครับเกินที่จะให้ใครมาสอนนะครับไม่ใช่เด็กๆนะครับทำตัวโง่ดากดานนะครับเพื่อนๆดูนะครับแหมพูดไปเสร็จแล้วก็มานึกได้ทีหลังครับมามีปัญหานะครับคงจะมีผู้หลักผู้ใหญ่สะกิดนะครับว่ามันเป็นปัญหานะครับประชาชนเขาถ้าเกิดเขาลุกฮือขึ้นมาเนี่ยจะสู้ไม่ไหวนะครับก็เริ่มรู้ตัวรู้สภาพมาแล้วครับเพราะอะไรครับเพราะกดขี่คนลาวมากเลยครับไม่เคยคิดพัฒนานะครับแล้วก็ไม่เคยคิดจะสอนให้คนลาวเนี่ยฉลาดนะครับทำมาหากินนะครับเออแย่งชิงบ้านชิงเมืองจากกษัตริย์เขามานะครับก็มาแบ่งสรรปันผลประโยชน์กินกันเองนะครับร่ำรวยกันแต่พวกพ้องนะครับประชาชนชาวสปปลาวเนี่ยต้องข้ามมาทำงานนะครับต้องข้ามมาเป็นขี้ข้าคนไทยนะครับมาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวมาปิ้งหมูมาแบกมาหามนะครับแหมคนไทยเขาไม่เคยมองว่าเป็นขี้ข้าหรอกครับถามคนลาวที่เคยมาทำงานได้เขาจะรู้ครับคนไทยมีแต่เขาจะช่วยเหลือมาแต่มันผิดตรงที่คุณมากล่าวหานะครับคุณเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะคุณมากล่าวหาได้ยังไงว่าเป็นโจรว่าประเทศเราเป็นโจรประเทศเราไปแย่งชิงอีสานของพวกคุณมาทั้งๆที่อีสานเนี่ยมันไม่เคยเป็นของลาวเลยตั้งแต่ผมจำความได้หรือใครๆก็ช่างผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเนี่ยที่เขาอายุเยอะแม้แต่ฝรั่งเศสก็รู้นะครับว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประเทศลาวเลยนะครับแต่เขาอาจจะขีดแผนที่ทำนู่นทำนี่มาหลอกคุณเฉยๆคุณก็อาจจะทำขึ้นมาเองก็ได้อันนี้นะครับใครก็ทำได้ครับแต่ความจริงมันก็คืออยู่ร่วมกับไทยมายาวนานมากแล้วครับโอ้โหนานจนมันจะเป็น คนละประเทศมันเป็นไปไม่ได้ครับบางคนนะครับอพยพมาครับเขาก็ยังใฝ่ฝันอยู่ครับเขานึกว่าเป็นลาวเขาเห็นพูดภาษาใกล้เคียงไม่ใช่ครับความจริงก็คือลาวเนี่ยเป็นของไทยครับมันก็เหมือนภาคใต้อย่างเงี้ยครับเหมือนภาคเหนือแล้วครับมีที่มีสำเนียงผิดเพี้ยนกันไปนะครับมันก็เหมือนภาคกลางเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมว่าแม้แต่ภาคกลางเนี่ยก็ไม่ได้มีสำเนียงเดียวนะครับมีตั้งหลายสำเนียงนะครับบอกตรงนะครับนี่คือความโง่ดากดานนะครับของรัฐบาลสปปลาวนะครับมีเงินกินมีเงินใช้นะครับไม่เอาครับแหมสร้างแต่ปัญหาสร้างแต่ความวุ่นวายสุดท้ายก็ไปชักศึกเข้าบ้านนะครับไปดึงประเทศจีนลงมาไปกู้เงินเขาโดยที่ไม่มีความจำเป็นนะครับอยากสร้างนั่นสร้างนี่จริงๆนะครับบอกตรงนะครับคนงานลาวที่มาทำงานที่เมืองไทยเนี่ยเก็บเงินส่งกลับไปเนี่ยบอกได้เลยว่าพวกคุณก็สามารถทำได้นะครับเพราะในอดีตประเทศไทยก็ไม่ได้เติบโตมาแต่ไหนแต่ไรก็ยากจนข้นแค้นเหมือนกับพวกคุณนี่แหละครับแต่เราก็ไปทำงานที่ซาอุบ้างไปทำงานที่ในต่างประเทศบ้างแล้วเราก็ทยอยเก็บเงินเก็บทรัพย์สินแล้วก็ทยอยค้าขายค้าขายได้เราลำบากพวกกินคุณอีกครับเพราะเราไม่มีประเทศไทยเหมือนสมัยก่อนเราไม่มีประเทศไหนมาให้เราพิงหลังเลยเราต้องสู้ดิ้นรนด้วยตัวเองพวกคุณนะแค่ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่มีประชากรนะครับแล้วก็ส่งมาทำงานในประเทศไทยเอง ง่ายๆผมไม่ได้ยากอะไรแล้วก็ไม่ต้องเดินทางมาใช้เงินเป็นหมื่นเป็นแสนมีเงินมาห้าร้อยพันสองพันก็พากันข้ามมาได้แล้วมีเงินจ่ายค่าถ้าเกิดลักลอบเข้ามาก็มีเงินมาจ่ายค่าสวยค่าเลยแค่ไม่กี่ร้อยบาทเขาไม่ได้มาเก็บคุณเอาเป็นเอาตายแม่เลวระยำตำบอนะครับเป็นรัฐบาลทั้งไอ้ลาวแล้วก็ไอ้เขมรไอ้ประเทศทาสกับไอ้ประเทศกันดารนะครับเรื่องง่ายๆก็ทำให้มันยุ่งยากนะครับแล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ยคนไทยเนี่ยเขาโกรธเขาเกลียดคนลาวนะครับพานเกลียดไปเลยครับและยิ่งคนลาวหน้าไหนนะครับออกมาแก้ตัวให้รัฐบาลนะครับเขาเกลียดแล้วเขาพาเหมากันหมดเลยตอนนี้เขาไม่อยากได้แรงงานลาวเขาไม่อยากให้ข้ามมาเขาอยากให้ปิดด่านเขาไม่อยากคบค้าไม่อยากมาคุยไม่อยากมาสนทนาเลยนะครับคุณเกลียดคุณชังมากในตำราลงในตำราเรียนในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสร้างไว้นะครับเนี่ยคนไทยเขารู้มานานครับเขาไม่เคยมองเขาไม่สนใจครับเขาเห็นว่าคุณเขาเห็นว่าประชาชนลำบากนะครับคนไทยก็มีศีลมีธรรมนะครับไม่เหมือนคนลาวนะครับเลวระยำตำบอนนะครับเคยเข้าวัดเข้าวาบ้างไหมครับไปทำบุญทำทานบ้างนะครับไม่ใช่ใส่แต่ข้าวเหนียวนะครับพระท่านก็ฉันอย่างอื่นเป็นนะครับบอกก่อนนะครับไอ้พวกสารเลวทั้งหลายนะครับกินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้องนะครับร่ำรวยแต่พวกพ้องตัวเองนะครับพระเพอก็ยังลำบากนะครับถนนหนทางก็ไม่ไปสร้างให้ท่านนะครับบอกเลยนะครับถ้าไม่มีพระเขาอดทนนะครับ สวดมงสวดมนต์ให้พรประเทศคุณป่านนี้ประเทศคุณอ่ะบรรลัยไปตั้งนานแล้วครับบอกตรงครับแหมอย่าลืมพระลืมเจ้านะครับบอกก่อนนะครับไอ้พวกผู้นำลาวทั้งหลายนะครับแล้วก็ปลูกฝังประชาชนด้วยนะครับแหมมาข้ามมาเมืองไทยเนี่ยไม่มีใครไหว้พระทำบุญเลยทุเรศจริงๆเลยแล้วก็อ้างว่าตัวเองเป็นพุทธนะครับอะไรของพวกมันวะเนี่ยและที่เอ่ยถึงพระก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับพอดีนะครับมีพระจากสปปลาวนะครับเข้ามาฟังช่องเรานะครับอันนี้ก็ขอนมัสการหลวงพี่ท่านด้วยนะครับท่านก็พยายามจะคอมเมนต์มาบอกแอดมินนะครับมาบิณฑบาตนะครับว่าอย่าให้เกียรติให้ชังก็เข้าใจแหละครับแหมแต่รัฐบาลนี้มันเลวระยำตำบอนเกินไปนะครับแหมมากล่าวหาว่าประเทศไทยเป็นโจรนะครับบอกหากล่าวหาว่าประเทศไทยเนี่ยคนไทยเนี่ยนิสัยไม่ดีดูถูกคนลาวนะครับถามคนลาวสิครับมาทำงานในเมืองไทยมีใครดูถูกคุณครับนอกจากคนลาวที่มาก่อนเท่านั้นแหละครับที่ดูถูกกันเองนะครับมันก็เหมือนกับลาวที่อยู่ทุกวันนี้แหละครับอยู่ในประเทศลาวนะครับก็ลาวเวียดนามแหละครับดูถูกลาวสยามเก่าหรือลาวไทยนี่แหละครับแหมไปกดขี่ข่มเหงเขาพวกตัวเองกินอยู่สบายนะครับรีดไถเงินทองเขามาทำงานทำมาหากินด้วยความยากลำบากนะครับแทนที่เขาจะเอาเงินไปฝากพ่อฝากแม่นะครับไปเลี้ยงน้องนะครับโอ้โหเลวระยำไม่มีสิ้นดีเลยนะครับขายที่ขายทางให้นายทุนจีนนะครับโอ้โหขายจนต้องขับไล่คนลาวต้องอพยพคนลาวนะครับได้เงินมาก็ไม่คุ้มครับเพื่อนๆแหมคนเราเคยอยู่ตรงนี้อยู่ๆก็โดนขับไล่นะครับแล้วใครก็มาสร้างอะไรก็ไม่รู้ไปเข้าไปยุ่งกับเขาไม่ได้นะครับและทำไมรู้ไหมครับพอไปทำเขาเกิดความไม่พอใจเขาก็ทืบเอาเขายิงเอานะครับต่อไปไม่ธรรมดานะครับเขาฆ่าตายหมดนะครับเพราะว่าคนลาวจนนะครับจะไปสู้อะไรกับพวกคนจีนได้ครับนายทุนจีนเขามีเงินครับเขาขึ้นลงขึ้นศาลยังไงก็ชนะคนลาวเขาบอกตรงครับและคนลาวหน้าไหนก็ช่างนะครับเพื่อนๆสปปลาวดูไว้นะครับไอ้คนไหนที่มันเชียร์มันอวยรัฐบาลนะครับเพื่อนๆจำหน้ามันไว้นะครับเดี๋ยวพอมันเกิดปัญหานะครับพอมันอพยพเข้ามาฝั่งไทยนะครับเพื่อนๆก็ด่ามันเลยครับแหมสุดท้ายก็ไม่พ้นไทยครับแน่นอนครับต้องมีปัญหาแน่นอนที่ลาวนะครับต่อไปจะใหญ่โตกว่านี้นะครับเพราะมาเฟียจีนนะครับเขาไม่ได้มาแค่ทำธุรกิจ เถื่อนอะไรนะครับเขายังมาทำคาสิโนคาสิโนทำมีแต่ของผิดกฎหมายนั่นแหละครับคนลาวผู้หญิงก็เตรียมค้าบริการอย่างเดียวนะครับผู้ชายก็เป็นทาสอย่างเดียวนะครับเงินทองเขาไม่มาให้หรอกครับโบนงโบนัสแต๊ะเอียเขาไม่เหมือนคนไทยครับเขาไม่เหมือนเมืองไทยครับเขาไม่เหมือนคนจีนไทยบางกลุ่มนะครับที่เขาจ่ายค่าแรงเต็มที่ที่เขาไม่เอาเปรียบลูกน้องนะครับเขาไม่เหมือนของประเทศไทยแน่นอนครับมันแตกต่างกันครับและที่ทำไมแอดมินถึงเล่าให้ฟังนะครับให้เพื่อนชาวสปปลาวฟังนะครับเพราะเหตุการณ์เหล่านี้มันเคยเกิดขึ้นในเมืองไทยเมื่อ สามถึงสี่สิบ ปีที่แล้วครับผู้หญิงทางเหนือนะครับเขาไปหาซื้อไปหากว้านมานะครับแล้วก็เอามาขายบริการที่กรุงเทพนะครับใครไม่ยอมก็ตบตีทำร้ายร่างกายนะครับบางคนก็ตายเสียชีวิตนะครับสูญหายหาไม่เจอครับบอกตรงเลยครับลาวเจอเหตุการณ์แบบนี้แน่นอนครับยังไงก็เละตุ้มเป๊ะครับอยู่ที่คุณจะเลือกนะครับว่าคุณจะเป็นไทยหรือคุณจะเป็นลาวต่อไปนะครับเป็นขี้ข้าไอ้พวกลาวที่เป็นผสมเวียดนามนะครับและถ้าคุณไม่รีบก่อการวันนี้นะครับถ้าคุณไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับพวกคนที่มีความรู้ในลาวนะครับบอกก่อนนะครับต่อไปคุณเป็นขี้ข้าจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับและเผ่าคุณจะไม่เหลือเลยนะครับบอกตรงนะครับต่อไปคุณจะไม่มีสิทธิ์มาอ้างกรรมสิทธิ์ว่าตรงไหนเป็นอะไรของใครแล้วครับแอดมินบอกเลยนะครับโชคดีนะครับเพื่อนๆชาวลาว <laughs> โอ้โหถึงเวลาแล้วครับยิ่งคุณมาด่าประเทศไทยมาด่าคนไทยด้วยนะครับคุณอพยพมารอบนี้แอดมินบอกได้เลยนะครับไม่มีใครสนับสนุนคุณนะได้ตายกลางลำน้ำโขงเหมือนสี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับ <laughs> จำได้ไหมครับแหมรัฐบาลคอมมิวนิสต์นะครับไล่ยิงยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อ อี พี สองกันนะครับว่าประเทศลาวนะครับจะมีแนวโน้มไปเป็นยังไงนะครับประชาชนคนลาวจะอยู่ยังไงนะครับหลังจากจีนเข้ามาเต็มที่นะครับและกำลังเข้ามาเต็มที่เร็วๆนี้นะครับเจ็บปวดใจเมื่อคนรักนั้นมาตีจาก จึงต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทานเพื่อยอมใจ กินทั้งน้ำตา ที่มันรินไหลเมื่อรู้เธอจากไป ช้ำใจเลยโสดบะหมี่กูละเกียดจริงๆเลย